สวัสดีนะครับ วันนี้ จะอัดบันทึกไว้ กับพระผงปากน้ำรุ่นหนึ่งนะครับ เจ้าของเดิมบอกว่าเป็น ปากน้ำ รุ่นหนึ่งพิมพ์5 ถึง 6ประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะ รอยลาน ปกตินะฮะพระผงรุ่นแรกจะชำรุดง่าย มันเป็นเรื่องปกตินะครับ นี่นะฮะ ยัน ธรรมชาติฮะ เนื้อนี่ สุดมันนะฮะ องค์เล็กนิดหน่อยไปนะฮะ นี่นะฮะรอยตัด การเคลือบสแลก นี่นะฮะเห็นไหม ธรรมชาติมากเลยตรงนี้ ถือว่าองค์นี้เป็นองค์แรกนะครับ องค์แรกของผม แต่องค์นี้ได้ปล่อยให้เช่าไปแล้วนะครับปล่อยให้ ลูกค้าต่างประเทศนะฮะ นี่นะฮะ เนื้อหา ดูง่ายครับตรงนี้ เหมือนติดหน้าตาด้วยนะฮะตรงนี้ สภาพ น่ารักน่ารักอยู่ครับ ปากน้ำรุ่นหนึ่ง